วิดีโอนี้ผมจะแนะนำเรื่องของการทำ Poll หรือการสอบถามความเห็นอย่างง่ายนะครับ ก่อนอื่นให้อาจารย์ไปที่ห้องเรียนที่ต้องการสร้าง Poll นะครับ แล้วอยู่ในเมนูของโพสต์นะครับ ในส่วนของช่องพิมพ์ข้อความเนี่ย ให้อาจารย์พิมพ์ at mention อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปที่ get bot การทำ Poll เนี่ย อาจารย์อาจเลือกตัว Microsoft Form ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Polly ผมแนะนำให้ใช้ตัว Microsoft Form นะครับ พอเราเลือกตัว Application Form เนี่ย ฟอร์มก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะถามว่าให้ช่วยอะไร แล้วก็กดที่ลูกศรเล็กๆตรงนี้ครับ จะมี สอง ตัวเลือกนะครับ เราลองดูตัวเลือกแรกกันก่อนครับ แล้วก็พิมพ์ข้อคำถามของเราครับ อาจารย์อย่าลืมใส่ตัวเครื่องหมายคำถามด้วยครับ แล้วก็เราก็ใส่ตัวเลือกเข้าไป แล้วก็ตามด้วยคอมมานะครับ แล้วก็ตัวเลือกที่สอง ถ้าเรามีตัวเลือกมากกว่าสองเราก็ใส่คอมมาเข้าไปอีกครับ แล้วก็วรรค ใส่คอมมาไปแล้วก็วรรคก็ใส่ตัวเลือกอีกนะครับ เมื่อเราสร้างข้อคำถามตามด้วยเครื่องหมายคำถาม แล้วก็ตัวเลือกแต่ละตัวจะคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ เมื่อเราโอเคเราก็กด enter ครับ หรือกดปุ่ม send นะครับ เราสักครู่ครับตัวฟอร์มก็จะสร้าง ตัวเลือกในการโหวตขึ้นมานะครับ นักศึกษาแต่ละคนมีสิทธิ์ออกเสียงได้หนึ่งเสียงนะครับ ชอบมากอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นที่ชอบมากครับ ถ้าชอบ เสียงของเราก็จะไปอยู่ในในตัวเลือกนั้นนะครับ ทีนี้ไปดูวิธีการที่สองครับ พิมพ์ add แล้วอาจารย์อาจจะพิมพ์ คำว่า form ลงไปครับ เลือกครับ แล้วก็กดลูกศรเล็กๆเหมือนเดิม คลิกเลือก create a new poll ตรงนี้นะครับ ตัวหน้าต่าง application form ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากรอกข้อคำถามครับ เมื่อต้องการเพิ่มตัวเลือกก็กด add option ครับ เสร็จแล้วกด next ครับ ก็จะ preview ให้เราดูก่อนได้นะครับ เสร็จแล้วกด send ครับ ตัวโพลของเราก็จะปรากฏเป็นตัวเลือกอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าวิธีการแรกกับวิธีการที่สองตัวเลือกก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันการทำงานก็เหมือนเดิมครับ ก็คือ สามารถโหวตได้หนึ่งเสียงนะครับ ถ้าเรากดตัวเลือกใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ตัวเลือกก็จะเปลี่ยนไปครับ นอกจากนี้นะครับ ในขณะที่มีการ video conference เนี่ย อาจารย์ก็สามารถสร้าง Poll ได้เช่นกันครับ โดยวิธีการไปที่เมนูแชทตรงนี้นะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับ อาจารย์พิมพ์ add mention ครับ แล้วก็พิมพ์ว่า form ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกนะครับ เราจะถามว่าให้เรา สร้างโพลแบบไหนนะครับ ก็มีสองตัวเลือกเหมือนเมื่อกี้ อาจารย์ก็กดสร้างขึ้นมา ผมก็กรอกข้อคำถาม แล้วก็กรอกตัวเลือก ถ้าต้องการเพิ่มตัวเลือกก็กด add option ครับทำเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วกด next ครับ ฟอร์มก็จะแสดงตัวอย่างให้เราดูนะครับ ถ้าอาจารย์ต้องการแก้ไขก็กด edit ตรงนี้ได้ครับ ถ้าโอเคแล้วก็กด send ครับ ตัวโพลก็จะถูกโพสต์ลงไปในหน้าต่างแชทนะครับ นักศึกษาที่อยู่ในห้องเรียนก็สามารถกดโหวต ได้นะครับ หนึ่งคนมีสิทธิ์ลงคะแนนได้หนึ่งเสียงนะครับ แต่สามารถเปลี่ยนการลงคะแนนได้ เมื่ออาจารย์สิ้นสุดการสอนออนไลน์หรือการ video conference เนี่ย ตัวโพลนี้ก็จะถูกโพสต์ในกระดานสนทนาในเมนูโพสต์นะครับ กด End ครับ ตัวโพลก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ นักศึกษาที่มาโหวตทีหลังก็สามารถทำได้ครับ อาจารย์สามารถนำไปปรับใช้กับการทำกิจกรรมกับนักศึกษาได้นะครับ